เดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอาจารย์ก็ลงมา ท่านพระองค์ที่ลงมาแต่พระอาจารย์ท่านยังไม่ ไม่เป็นไร หรือว่าน้ำร้อนน้ำแข็งด้วยโอเคครับ เจริญพรญาติโยม เมื่อคืนนี้ ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ พระอาจารย์สุเทพธรรมทัตโต ที่ท่านได้เมตตา เทศนาธรรม หลังจากที่พระอาจารย์ใหญ่ของเราคือพระอาจารย์ ครูบาแก้วสารพัดนึก ที่ท่านได้เมตตา แนะนำ ทางธรรมะให้กับพวกเรา และชี้ทางสว่างให้กับพวกเราได้เห็น ตั้งแต่ที่ การที่ได้มาทำบุญกฐินนั้น เรื่องราวในพุทธกาลเป็นอย่างไร ทำให้พวกเราได้รู้ถึงความเป็นมาที่แท้จริง ต้นฉบับ ทำให้พวกเรารู้สึกเลื่อมใสศรัทธาและมีกำลัง ในการที่จะทำบุญกฐินซึ่ง สวนธรรมเพชรน้ำเอกมุตโตไทย จะทอดกฐินในเช้านี้ หลังจากที่ทำวัดเช้าเรียบร้อยและสวดพระคาถา ก็จะได้เตรียมการโดยประมาณการทำวัด จะจบสิ้น <coughs> ประมาณ 6:15 น.หลังจากที่ทำวัดแล้ว ในขณะที่ พระทำวัดญาติโยมที่ต้องการที่จะสวดมนต์ ก็สามารถมาหยิบหนังสือเล่มเหลือง ไปสวดมนต์พระจะเป็นผู้นำแล้วก็ให้ญาติโยม ได้สวดตามซึ่งการสวดมนต์นั้นถือว่าเป็นการสั่งสมบุญบารมีและการสร้าง สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระธรรมคัมภีร์หรือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเห็นได้ว่า ถ้าบทบาลีนั้นก็ทำให้เราคุ้นชินกับบทสวด แต่บทสวดบนแปลจะทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจ ทำให้เราเกิดความกระจ่าง ในการที่รู้ถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งหลายคนก็บอกว่า <coughs> ถ้าเรารู้อย่างนี้ เรามีความเข้าใจ เราก็คงจะแบบเกิดความรู้สึกอยากจะปฏิบัติธรรม ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่แต่ละท่านนั้น จะต้องใช้ความว่า <coughs> ขวนขวาย ดังมีอยู่บทหนึ่งซึ่งพระจะ นำมากล่าวให้กับญาติโยมได้เข้าใจภาระสุตตคาถา ที่กล่าวถึง บทคำแปลว่าภาลาหเวปัจจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาระหาโรจักปุคลา บุคคลแหละ เป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโรเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภารนิเขปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิขิปิตวาครุงหารัง ภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญังภาลังอนาทิยะ ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สมูลังตัณหังอภุยหะ ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิจฉาโตปรินิพพุโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่ส่วนเหลือ ญาติโยมจะเห็นได้ว่าการที่เรามีขันธ์ทั้งห้านั้นถ้าเรารู้เราเข้าใจและเราตัดได้เราก็มีโอกาสที่เข้าถึงธรรม คำสอนแต่ละบทแต่ละตอน อย่างที่อาตมาได้หยิบยกมานั้น จะทำให้ญาติโยมได้เห็นถึง แม้แต่เรื่องของสังเวคอิทักชีวิตคาถานั้น ที่กล่าวเป็นภาษาบาลีว่าอัปปมายุมนุสสานังหิเลยนังสุโปริโส อายุของหมู่มนุษย์นี้น้อยนัก ผู้ใคร่คุณงามความดีพึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนิดนี้ แสดงว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้ามีอายุได้ถึง 80-90 ปีก็นับว่า ยอดเยี่ยมแต่ถ้าเกิดว่าบางคนอายุยืน100 กว่าปี ถ้าเรา เขาเรียกว่าได้เกิดมาในภพชาตินี้แล้วหากว่าเราไม่มีความเพียรหรือว่าไม่ได้ปฏิบัติ เราก็เสียดาย ช่วงเวลาที่เราได้เกิดมาหนึ่งครั้งแต่เรานั้นไม่ได้ขวนขวายในเรื่องการหาธรรมะเพื่อการหลุดพ้น ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ทำ เราก็ย่อมที่จะมีโอกาสสั่งสมบุญ เป็นเรื่องราวที่เราจะ ต้องเรียนรู้และศึกษาเอาการฟังธรรมะหรือฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมเกิดประโยชน์สูงสุด อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งของเล่มเหลือง เล่มเหลืองหน้าหนึ่งนะครับ ครับเล่มเหลือง เล่มเหลือง เอาเล่มเหลือง มีกาแฟ กาแฟเหลือง ใช้เล่มแดงนะโยมนะขออภัย จะใช้เล่มแดงซึ่ง